ตีมาแม่เด็ตีพี่นอะไปนี่เลยไตไก่ด้พี่นนองบาดพี่นนองเอ็นพีเนะกินได้นะาจะสามก้อนกนเมาขี่หวัวแล่ล่องคลอง,อง,ล,อง,องล่องคองลม่นมีต<อ>แบบนด้นไงชีแบบแดงแบบีเวลบบามีซุกอกับแบบซีอิดอิดเนี่ยชีย้ม่วงเนีอพี่นเดันตรงๆเลยสบายดี สบายดีพี่น้องยินดีตอนฮับเขาสู่ซองยิ้มสาวลาวหนึ่งเปดถือเกาทั้งเอฟซีเกาเอฟซีไมเอฟซีปันกลางทุกคนเมื่อน,นี้ดีมสีผ้าทุกคนไปอันคัมมิกเนาะพี่น้องไปเบิรงแม่งขนมขนมุนพาไปเบิรงกหมึกมวงที่มาพงมาพาดพาหล่อปลานะได้ยังกัเอาเม็ดเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เวลาแป้นพงแล้วไปซวยแล้วแจ็คสีได้หรือบอเนาะมาหลุนกันขี่รถแลมโบกินีข้อยาวขี่รถสปอร์ตพี่น้องไปมาหลุนกันเลยพี่น้องใส่เสื้อสี่สมไซร่ามัน ดูกน้องไม่ให่เลื้องไหนมาผ่านมาผ่านสองมเออมาผ่านสองเซีนวิวเลยท้องอจะแต่ท้งแดงเขาแล้วนี่พี่น้องสัตต่างสีขาวสตีมสีดำสมเล็กเป็กปากพี่นอ้อทรามสหายกำลังไปเนะพี่น้อง มันหล่นกันมาสิได้ยังอะอามาผ่านไปหนำนะไปคือพ<ป>่หาหนูพระนูผ <cem. S 2> ่านเนยผ่านเดผ่านเดผ่านเด่าคือโรคไก็เห็นได้งคก็ได้มาอนะเ จะเป็นเตาอบนะพี่นอ้องเตาอบเอาไม้เขาไปอยู่ในไหนเ็ดท,ทานไล่เตาไว้ทางนั้นน่ะพี่นอ้องไปเดอร์ก็บริวารทางไลยไปนะจ๊ะอันนี้ไม่ใช่ช่าต่างสา้หลาเบะมีไอ้ <laughs> ใให,หอมสา้หลาเบะชติตมเวลายั้งตาบอด พี่น้องตอนนี้เท่ากาลัง เจอรถจ้คันคะพี่นอิทยไแมนนั่งิพอโววิดดอโวิดอ้วิบตัดโววิทดอนะคอยูกหโทยโิดหลดนะคะตอนนี้น้หลดอกเรื่องเอาเจ็ตา วยมีรถลวเ้ยบ่บ่นีเ uh ป็นข้อแปลางทีนี่ใช่น้ำโหมดหัวเ่าบ่อยเห็นหอนลำเื้อดูจ้ะเออข่อยเย็นหอนอนี้น้องเขาอยาทัาง นะส่าพอแล้วโอ้อหคนด้เบิงชากัเบิว้าคนชมบนี่ได้เขบได้เบิงนะเบิร์นไงเบิรงโจอยนะฮะโอ้ยหมเป้วห้คนถูพี่น้องมันขาดแล้วนะฮะมันยปิดมันจัดีมัจัดีรบฟ้าทางนั้นน้ำมันมันออกแล้วโอ้อล็กโอ้ตีพี่โค้งขนาดนั้นนะโค้งน้ำมันเมือนแหลน้ำมันเรามั่กระออกแลวเนาะตีมากไหเบิดตีีพี่นนอะ คยนี้โดนแม่ช่วยนี่เขาจะแมาซอยอีกนะแม่ยากก็แสดงรถโอ้โหเนี่ยเนี่ยมันออกนะกันเนี่ยมันออกนะทีว่าแข้งปวดแล้วเดี๋ยวตรงเอคอดม่ช่ยโอ้ยอันนี้ก็คอยพังเห็ดนี่นี่หอยไม่ได้คอยไม่ได้พับเบิ้งซะคอยก็ดีนี่นี่นี่เป็นียางทุบตอกมันนิ่กี่ตัวอ่ากับมีกระตุกบ่กระตุกหน้ามันใช่ตุกเก่านะะตุกหน้ามันออกก็ใช่ไหมนี่ฮะ มันออกในใจเนี่ยม่น่ะไม่ันบคอยไปเริ่มงอ๋อแล้วไงอบไมตะตะี้งาเอ้ยัดออกเนี่ยินแล้วมันไม่ถ้ายินสามทั้ืทางเงี้ย่บอกมันไ่บดนวินี่เนาะอะวิจิเนาะก็ตัดออกด้วยจันนะขัดขอยลีนั่นแต่ว่าบนรถเนี่ยนโบวิทเป็นแต่ิท เอาตัวไส่ใหม่มากฟืนตัวนี่แล้วตามเห็นเห็นตวนนะเห็นต้นน่ะโตนนะมานจ้งขั้งนาน่ะมันเต็มตัวตมาเอะไตัวไปมาเลี่ไม้าเอาเครื่อมัทั้ไหลายอนจำไม่นนี้มันเบดว่าแล้วเ่อนเพื่อนอันี้ตันโอ้เนี่ยพอห้าหลี่ยละอะไี่อขันก่อนพอ แน,น่พี่น้องตอนนี้เด่กับตอนนี่อพลีอันเดะรอบป,ปีน้นองหันเนาะเกิดเหตุรถปีนนะค่ะพี่น้องมันนอเป็นเพียงเรื่เฟลแด่แม่แบบมูมันมูคนเองกัน,นแล้วบ่บบมูจ้า ไหเรื่อยแล้วพี่น้องเนาะหลังจากที่รถสวนกันสามขันเลยกับมารถปีนแล้วพี่น้องข้าก,กมามา็มาต่อนเอานี้เนาะแล้ว่อโอู้หักกีฬาเรื่องซุกเลยแล้วกีฬาเรื่องซุกแล้วหอดเดินนะห,หอดท้ามอีกเป็นทีเรียบร้อยแล้วพี่น้องอมออไม่ปดแม่เหรอแม่มาหอดแล้วจ้าพี่น้องตอนนี้ข้าก,ก็มาหอดข้ามอีกเป็นทีเรียบร้อยเนาะมาหนะ พอดีเห็นรถขจาแกพื้นเนาะพอดีสวนกันกับท้อยรถเพอาะเลยลไปเห็นท้อยรถข้างล้างไปเห็นล,ลุงเพลตีรถสไล่์เอาแล้วหลังจากนั้นเนาะท้อยไปใช่ไหมกับทานเลยแหละโยกเคลือ่อนเลยจากนั้นมากขึ้นมาอีกประมาณอันนี้นะขจะเาขจเขจาเห็ดอันนั้นนะเดี๋ยวขจาวกำลังทางเขาจะวฉีเห็ดยางเห็ดแพียพี่น้องปลูกยางดี่ดินไทยเลพอดีเลยเห็นรถปีนมาดินะน้ำมันเห็ดจุกจุกพอดีไปดอดไปไปซอยอ่ะเนาะไปซอยอัน ฮามหัวรถขึ <át> <pot> ้นเนาะพี่น้องไข้เจ้าข้นโบบาดเจ็บโบเป็นเพียงเนาะพี่แต่น้ดมันเฮียเนาะพี่น้องรถกระสาหมัดไปต่อได้พี่น้องเหตุเกิดที่กลางป่าแห่งหนึ่งก็จะก็จะฉีกขึ้นมาหาแก่พื้นแก่เพียงไหนพี่น้องพปโหลดปีดเนาะมาหอดปลาข้ามีกุนทีกหอยเนาะไปห้างนี่ยนนู่นเนาขาก็เห็นควายมันขนู่นเลยแม่เบิ่งควายหันเห็นเป็นวันเลยสิอ่อมอ่อมเนี่ยมีหุเหมือายกวันลงนี้

เป็นมะม่วงหิมาผ่านเนาะเี id soup, ๋ต้นไม้แก่นเปื่อยเนาะในมันอยู่เนอกเนียเม็ดมันอยู่เนอกกำลังเป็นเหลวอันนี้เท่ากับเก็บในมันนี่เลยเก็บในเพิ่นแม่หวังนัดหรือบังนี่มาบังนัดพี่น้องบอลเลี้ยงหัวได้ไปเนอะ แม่แม่มาได้ h หัวขว้าไหมเนาะมักนัดมักนัดมักไฟเป็นอยู่บอแม่พี่น้องมาประจำตนเก่าของปีเนาะนี่คือมักไฟมักไฟบ้านพี่น้องนะสิเอิญว่ามักไฟเนาะอู้ว่ามันเป็นพี่เป็นัึงเต่พี่

หมากพื้นหมากไฟเงี้เคี้ยวลืน่นแล้วมันซุกจะชิมารีวิวอีกนะพี่น้องมากแขเบิร์เดอร์เฮ้ยมาเด้อพี่น้องพี่อยากกินนี่คือหมากใช่ไหมหมากขีหวัวหมากขีหัวเล่นล่องคลองดลานล่องคลอง,องเลยมะสิมี่องแบบนี้ไงสีแบบแดงแบบสีเวลา้รำสุกแล้กับแบบสีอิดๆเนี่ยชีหมองหมองนะพี่น้อง ผลผลไมส้สดจากป่าเนาะหปานแต่ไม้ตะกี้ไม่เลี้ยงว่ากินอันนี้แล้วแต่ไม้เป็นมือม,มีขนมดีใจเด้กินหมักใหม่แต่ไมตะกี้กินธรรมาชาติเนาะกินได้ธรรมชาติโบมีแบบอันนี้กินหมังไหม่กันเลยกินธรรมัดได้กินหมังไม้แล้วแล้วสีห้าหมักซี่อิตอีแถ่เบิ้งเพื่อพี่เนาะหมักซีหมองหม่วงเด็เก็บมผักสักอิงเนาะ พี่น้องแม่คันแม่คันนวนแท้ปลาหมเนี่ยมาท่านละอ่อนค่ะปลาหมท่านละอ่นเสเน่้งแตฮาห่วอะไรหน้านะนี่ยกฮะูดเกระโดดเดีย พี <S <S ่แกล่ะเฮ้ยเบาๆนี Becca ่พี <s <s ่หน่องี้เอ yeah. ้าอยู <h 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 ่ในผ้ากระโดดเอ้าเอ้โหออกไปเล่หมากระโดดเขาไม่มาหายเอฟซีไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวหมากระโดดเดี <h <h ๋ยวพี่น้องหมากระโดดด้วยไปมาผักกระโดดบนมีหมาเดินมีอยู่เด้ินี่ย มากระโดนเดี๋ยวมากระโดนอุ้ยหางนี่เดียไอ้พ่อจะไม่ย้าได้เด็กเนี่ยเดี๋ยวอุ้มีใครแล้วนี่น,น,นะป้านางหนุนหนุนนี่บ่เงินเนาะไม่ตัวเงินเนานะ

ตัวเหลืองบ่แม่นตัวแดงนะเดีเนาะตัวมุนมนนะตัวมันเนาหงเนาอนะอ่ะมนมีแลมแดนดตัวแหงเลว่ามันอยู่เมันอยู่เแต่มันข้นมาดล้มาดเะนี่แต่มันขนหน่อยหน่อยนะโอ้ยโอเค ขนมเหนื rates, ่อยขนมเอิญขนมเด้งขนมแค่เหล็กหมดเฮ็ดัวเป็นี้เนมแค่ไตไก่เดีพี่น้องบ่ายพี่น้องเอินเท่านี้กินได้นะา้ะ

ว่าคนเขาจัดสิวะเฮฟพี่เบือเนาะตะกี้ด่มก็คิดเ่หนอยมาหนี่เขาเจ้าชาบ้านยิ่กินารเนาะแสดวิลหนึ่หนึ่งซำเทียบเลยเดินดพอเมติงหน่ะมาอาวกตูมก็ไมย์ใครยาดีกรพะอยู่เดินไม่ใหญ่เลื้องนี่แหละตาพิ่พ่อตาพี่ตูมพี่น้องเยตาเิ่นดึงเลี้เฮยนี่น่ะเดเฮฟเพิ่งกันเลยอันเดชุดจีล่ะอเออไปไปห้างห้างคพี่น้องเมย์เลี้ยงมากินเขาปลาเนาะ ขุดธไม่ขนุนก็ได้ประมาณหาพกตัวอุตส่าห์ว่าสิถือหม้อมะขวามันขนุนไม่ทันแล้วออกใช่ไหมพี่เนองคนงานติ่งกับป้อมเฮ็ดกับไฮเมนติ่งแล้วหาดอกเนาะปัทถุมานั่งกินเท้าน่าสรุปแบบเมอนี้น่ะมาซอยเขาเจะเอาโยกรถขึ้นเลยก็มาดลอยพี่น้องมา่อซอยโย่านบุญมีผุนยุลด์เจอพอดีเลยเจอพอดีเลยท่าอิดน่ะอัน รถรถส,สวนเนาะรถสวนล้มาแล้วแกลีพื้นนะเนาะมันเลยผัดทั้งรางผัดรถอันนั้นเขาจะสวนมาอีกสามขั้นพอเลยหลังจากมาขึ้นมาบกกายวิทย์เขาจะไฮเขาจะเขาจะอันตัดไม,ม้ไฮมาันเลยงงเลยครับเขาจะเห็ุทางเวียนปนะ้ายเนาะแต่ก็ไม่เห็นรถลับปิดลางงางแล้วซอยเน่ซอย,ยอ่าเราลับเฟนไปไหมโบกมือแต่เธอมันรถตีน่ะพี่น้องก็เลยไปโดนมันซอยเอาเกิดเลยก็มาเขามีอัพี่น้องก็อบไผ่กับทะซุกมันเฮี่ยวพานก็เริงเป็น สต,ตางบัดมาพี่คือบัไปหาอะไรอันซัดปลามาให้ผู้เจา้าบัดไปแล้วทั้งแดงเมื่อก่อยอะมือนี้ทั้งทงผัดได้อันนั้น,นั่นเลยผัดได้เบะพี่น้องนอนอลไรเด้อวัน,นเด้อได้ที่นายเออได้ได้แม่คน,นื้อหกสิบตัวหกตัวก็แบบโมฮีต์ก็ไล่น่าเนาะก็เก็บเ้าเลยอย่างนั้นละพอ,พอ,พอดีถฐานปัญญารวบเนี่ยใครมูแดงถ้าเบิร์กคนงานเนี่ยใครมูแดงเนาะพี่น้องจิได้ไลยอยู่เนาะ แต่ถึงของปลาของนึงน้อเด่นเบอร์สินาเปิ่สองสีห่หกเจ็ดเจ็ดสิบโตพี <c oughs> ่น้ะแมขนเเ้จงแมงขนน็ดสิบโจเนะเจธนาเต็มโคกอะไรซูนอ๋ะได้ใสสมทักลิมูงได้ของดีนะของเสบของนัวครับยนานาเนาะมีเรื่องเอามาม <c oughs> ันดอนดากดอน <c oughs> ป้ามันเนเรยง ไม่ขายแล้นะเียห้างเดียวมันนพี่น้อเด็กอันตรงตรงเลยได้ที่ถอกใส่ใหาเบิด้ี่องใพอดแอมีแต่ขาตึงตนพ สามชีบอันตรงวจ้นียุด้กระยานดีงมีน้องโอ้คคบนันเมี้ยวเฮียอ้าวะไใส่สูง่ไนถเงีใส่สินค่ยุนโอเกสิโอ้พี่น้องตาแลวโอ้โอ้พี่น้องตาแลวพี่น้องโอ้ตาแล่เนี่นะ กระนาใบไม้ของก็ซื้อได้ตอนนี้มีเลี้ยงกำลังสู่กับมดแดงสู่กับแมงมดแดงลังตีมากพีเนาะตีไปตีมาปีนวับเลยไข่อาบอ่งนะสู่กับมดแดงในฟันสู่กั็พี่เนาะตั้งใจอยู่โฟตั้งใจยืดรวดถูกโคมากพี่เนาะทูดมาเลยเรือจะหดตอนนี้ไข่แน่เลยพี่น้องไข่แน่แล้วสรุปผลงานพี่น้อง ไปวันนี้ครากับบริษียเถียเดอร์ใครมืแดงโอุ้ยเป็นรอยบาดตอนแรกพี่น้องคัน้ายนะนี่นี่นี่มันจะโดนแยเนาะยาจะโดนนะฮะยาจะโดนนะขมวดยังไหมเออขมวดได้ก็จะยืดไถยแพร่งนะพี่น้องพีน่น้องอู้ไม่แต่ไม่ตรงตรงนี่พี่น้องมาจำมาจำมาจำมาเด้อมาเด้ออาหารสั่งสูงจ้ะก้อยไข่มดแดง พี่น้องตอนนี้ดีมกับบานฮอดเทียนเป็นทีเหี่ยพอย์เลยเนาะมเมนีกับไประวังทางกับเกิดเหตุเนาะพี่น้องรถก็จะปีนเนาะรถก็จะไปแก้พื้นแก้ใหม่รถปีนเจอรถพอดีรถสวนมาพอดีทอยทอยไปข้างหลังกับมีรถอีกขั้นหนึ่งพี่น้องทางมันเขแบบเด้อข้างหน้ากับไปเห็นรถปลี่นไปด้วยเลยไปซอยก็จะเอานนขาึ้นเนาะกับปไปเมนีกะไปชิไปคุดมีคานูเนาะเนี่ยขับดแดงมี่อนี้มันได้อยุจิชิบโตอะไรซื่อโอ้เลือก็ได้เห็ดไต่ไกลหายไม่ยังไงจริงเนาะ เลยกาฟดันแงียมดแดงซองห่างเลยพี่น้องได้ร้ายเติมนั่นแคายกับได้ร้ายเติมแล่นคายเนาะได้กับลูกพู้จักมดแดงเลยพี่น้องคายได้ร้ายเติมเนาะสำหรับคืนนี้กะสีไว้เห็ดเมนูก๋วยไข่มดแดงแลยอ่ะกะไปกะได้อยุ่ะพี่น้องอาหารปลาบานเฮาเนาะเบิ่งบักางทีมาพุงมาผ้าเนาะเจอกันใหม้ขีดมาทุกคนทํามากระฝากกดไลค์กดแชร์ายคนใจเด้อเดี๋ยวนี้ทางบ้านดีเพราะจะกเรื่มปลูกยางปลูกมันอีหยังนะพี่น้องเรื่มทางปลายนี่ล่ะคือที่คนเห็นเนาะ กันเลิ่มแบบลงยางลงอีหยังแหลเนาะพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าได้ทุกคนสบายดี